สวัสดีครับ ผมนายวีรพงษ์ลือสกุล ประธานเจ้าที่บริหารบริษัทพีรพัฒน์เทคโนโลยีจำกัดมหาชน บริษัทเป็นผู้ผลิตผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดและฆ่าเชื้อในกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรม และนำเข้าเครื่องจักรอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง ในส่วนของบริษัทที่เป็นสมาชิกของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยด้วย โดยปกติทางบริษัทเล็งเห็นถึงความสำคัญในการขยายตลาดและเข้าถึงลูกค้า End User มากขึ้นนะครับ โดยปกติเนี่ยบริษัทขายผ่าน บี ทู บี Business ซึ่ง Business Cycle เนี่ยจะใช้เวลานานในการที่จะเข้าไปเสนอขาย ในการที่จะเข้าไปวางบิลเก็บเงินต่างๆ ทางบริษัทก็เลยก้าวมาสู่การขายผ่าน Digital Marketing ซึ่งเป็นการเข้าถึง End User โดยตรง สามารถเก็บเงินสดได้ส่งของด้วยความรวดเร็วนะครับ ซึ่งเราได้ปรับปรุง packaging หรือผลิตภัณฑ์ของบริษัท ที่จะให้เหมาะสมกับทางธุรกิจ บี ทู ซี มากขึ้นครับ ในปกติของบริษัทเนี่ยลูกค้าของบริษัทส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าบิน บี ทู บี นะครับ เป็นกลุ่มลูกค้าอุตสาหกรรม ในส่วนของสันทนาการโรงงานอาหารเครื่องดื่มต่างๆนะครับ แต่ว่าด้วยนโยบายของบริษัทและความก้าวหน้าของเทคโนโลยีต่างๆ ในปัจจุบันเนี่ย Digital Marketing ก็เข้ามามีส่วนทำให้ยอดขายต่างๆของบริษัทที่ต้องเพิ่มขึ้นมาเพื่อเพิ่มบทบาทในการขายเพิ่มมากขึ้น และปัจจุบันเนี่ยเราก็เพิ่มช่องทางการขาย บี ทู ซี เพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะการที่จะขายผ่าน ทาง อีคอมเมิร์ซ ทางดิจิทัลต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นในการที่จะปรับเปลี่ยน การขายไปสู่ Digital Marketing เนี่ยทางบริษัทก็ต้องปรับตัวปรับองค์กร จนถึงพนักงานต่างๆ ให้รู้เครื่องไม้เครื่องมือที่จะเข้าไปพัฒนาในการขายในช่องทางใหม่ๆ เพิ่มมากขึ้นนะครับ หลังจากที่บริษัทได้ เข้าร่วมกับทางสถาบัน ICTI สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย เพื่อ ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับ Digital Marketing นะครับ ทางบริษัทก็ได้โอกาสเข้าถึงลูกค้ากลุ่มใหม่ๆของสมาชิกสภาอุตสาหกรรมทำให้ยอดขายอะไรต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะ ผลิตภัณฑ์ด้านทำความสะอาด ในช่วง หก เดือนที่ผ่านมาก็ทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้น ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยปัจจุบันก็ยังมีลูกค้ากลุ่มสถาบันเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ด้วยปัจจุบันเนี่ยภาวะโควิด สิบเก้า ทำให้บริษัทต้องเปลี่ยน รูปแบบการจัดจำหน่ายไปสู่ digital marketing มากขึ้นนะครับ ก็มีการร่วมมือกันเพื่อ ปรับเปลี่ยนรูปแบบของบริษัทพนักงานของบริษัทที่จะเข้ามาสู่ธุรกิจ ของ บี ทู ซี มากขึ้น โดยเฉพาะผ่าน ช่องทางดิจิทัลที่ บริษัทสามารถ ขายออกไปถึง End User ได้ทันทีนะครับ เพราะฉะนั้น ในการที่เปลี่ยนรูปแบบของบริษัทในการที่จะดำเนินธุรกิจ บี ทู ซี มากขึ้นเนี่ย มันก็เป็นโอกาส อย่างหนึ่ง แต่ว่าก็เป็นความลำบากของบริษัทที่ปกติเราขายผ่านบริษัทสู่บริษัทมาอย่างยาวนานนะครับ แต่ก็เป็นโอกาสดีทำให้ ยอดขายของบริษัท เพิ่มมากขึ้นในส่วนของดิจิทัล ซึ่ง ในอนาคตเนี่ยบริษัทก็มีแผนที่จะดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับดิจิทัลมากขึ้น โดยปรับเปลี่ยนรูปแบบของสินค้า packaging ต่างๆ และจับมือกับแอปพลิเคชันต่างๆ อย่างเบนโตที่ทาง ICTI ได้มาจับคู่หรือ Business Matching ก็กำลังเริ่มดำเนินการผ่านแอปพลิเคชันของเบนโตมากขึ้นนะครับ ครับ สุดท้ายนี้ก็เชิญชวนสมาชิก ของทางสภาอุตสาหกรรม มาเปลี่ยนรูปแบบหรือการที่จะ transform business ของท่าน จาก บี ทู บี ไปสู่ บี ทู ซี นะครับ ก็ สามารถติดต่อทางสถาบัน ICTI ของทางสภาอุตสาหกรรมได้ ที่จะ มีส่วนร่วมในการแนะนำหรือการที่จะ matching กับ บริษัทอื่นๆนะครับ เพื่อ มาก้าวสู่การที่จะทำธุรกิจผ่าน digital marketing มากขึ้น ร่วมสร้างโอกาสขยายตลาดและเติบโตไปพร้อมกันครับ